ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ki Onnie Channel นะคะ ซึ่งคลิปนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราชอบแต่งตัว และเราก็ชอบเที่ยวคาเฟ่ และเราก็ชอบถ่ายรูป แล้วช่วงนี้ สถานการณ์โควิดก็ยังดำเนินต่อไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคาเฟ่เกิดใหม่ก็เยอะแยะมากมายเลย เราจึงคิดว่าเราจะทำยังไงดีนะไม่ให้น่าเบื่อ เราจึงนำ Color Trend สีที่ฮิตในปี สองพันยี่สิบสอง ดึงมา Mix and Match ในการแต่งตัวไปเที่ยวคาเฟ่ของเรานะคะ ก็จะดึงมาสัก ห้า สี ไปดูเลย ไปกันเลย
Radiant Yellow สีเหลืองส้ม เป็นสีที่ให้ความมั่นใจและให้พลังงานบวก Acid Lime เป็นสีเขียวสะท้อนแสง เป็นตัวแทนของความแปลกใหม่ ล้ำยุค และเป็นที่ดึงดูดสายตาได้ดี Festival Fuchsia สีชมพูอมม่วง เซ็กซี่ หรูหรา เย้ายวนใจ Purple Rose สีม่วง เป็นสีที่ช่วยลดความตึงเครียดทางอารมณ์และเพิ่มความแข็งแกร่งภายใน สีสุดท้าย Java สีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่สื่อถึงความอบอุ่นและความสุขุมเคร่งขรึมได้